ลักษณวงศ์ทรงบุญญา ฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ
ช่วยด้วย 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 ลื่นจริง
เองลงมาไม่ยอมมองข้างบนด้วย
เอ๊ะ พอลงมาแล้วมองข้างบนด้วยมันจะมี
หนูหออยู่เมื่อกี้ โอเค
เสือมาอีก
เมื่อกี้จริงสุดแล้ว
ดีแล้วตะกี้ดีหมดเลย
เนี่ย พอลงมาเนี่ยปืนแล้วหันมองข้างบนก่อน วางทอง วางทองเฮ้ย
เปลี่ยนชุด
แต่มึงต้องเล่นแบบเฮ้ยก่อนแล้วค่อยโดดลงมา
โดดปั๊บ ตามมาด้วยเลย โดดแล้ว
หน้าใกล้หน้าใกล้หน้าใกล้ หน้าใกล้อีกทีนึง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไม่ได้นะอยู่
เฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้เอาเบาะออก
อันนี้บอก ไม่ต้องตกครับพี่
ตก
มึงระวัง
ลืมยิงเทป
แขนไอ้ต้นดังกรอบเลยอ่ะ
เพลงลืมยิงเทป
แขนไม่เจ็บแต่คือแขนต้นดังแบบเหมือนกระดูกหลุดแล้วอ่ะแบบกรอบเลยอ่ะคือแบบหนักมากอ่ะ
ลืมยิงเทป
ใช่
ฮะ
ลืมยิงเทปลืมกด
พูดจริงวะเนี่ย ไม่ต้องมีใครช่วยหนูแล้วแหละงานเนี้ยปล่อยหนูตายไปเลย สีแรก เขาเอามาวอร์มร่างกายก่อน
จากอะไรต้น
อยู่ดีๆจะตกหลุมรักก็คือแบบ
ต้องตกหน้าผาก่อน
ต้องตกหน้าผาชอบอะไรที่มันยากๆอะไรเงี้ย ถ้าง่ายเกินไปมันก็แบบ
แล้วพี่ไปเอาแบบอย่างอื่นก็ไม่ต้องตกนะ
วิ่งตกหลุมอะไรเงี้ย
สะดุดล้มเข้าไปรับอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
ตกหน้าผา ก็แหละ
กล้องอยู่เดียว
ขอโทษทีค่ะ
น้องเพลงพี่ดูหน้าหน่อยนะคะ
นะโกยทำดีมากนะโกย
น้องเพลงพี่ขอดูหน้าหน่อยนะคะ น้องเพลงพี่ดูหน้านะคะ อุ้ยรังแกชอบแต่งหน้า
จบจริงนะเนี่ย
พี่แมงรุ่นนี้โสดแน่นอนเลยพี่
โสดไหม
ตอนนี้เลย
มีแฟนยัง
ยัง
นี่เป็นไง
จีบได้ปะ
รุ่นนี้โสดแน่
จีบได้ปะ
เลี้ยงนานหน่อยเดี๋ยวโต
โตแล้วเลี้ยงพี่ด้วยนะ
โตเรื่องพี่ด้วยนะ
ตอนนั้นพี่คงแบบเท่าไหร่
นั่นเลยพี่
50อะ
หัวขี้
โอ้ย
คว้าง หันมาคว้าง คว้างมาเลย เฮ้ยไปไกลแท้ ไม่ต้องแกะลูกคว้างทั้งอันเลยนะ คว้างทั้งอันเลยนะ มันจะวิ่งเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บตี ปัง ตีลูกตีตี ไหนจับตีนี่ตี ทำท่าตีนี่ตี ตีแรงๆเลย เอออย่างนั้นเลยนะเฮ้ยตีโป้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยกลายเป็นกวาง
ไม่ว่าลูกจะพูดยังไง
ไม่ว่าลูกจะพูดยังไง
เสด็จพ่อก็คงไม่เชื่อลูกใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อก็คงไม่เชื่อลูกใช่ไหมพระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
น้องบอกว่า เสด็จพี่ทรงทอดพระเนตรเห็นแผลที่แขนลูกหรือไม่พระเจ้าเอ้ยพระเจ้าค่ะ
ลูกก็บาดเจ็บ
พระเจ้าค่ะนั้นเป็นผู้หญิง
ลูกก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ลูกก็บาดเจ็บเหมือนกัน
เสด็จพี่
อะไรนะ
พระเนตรที่แผล
เสด็จพี่ทอดพระเนตรที่แผล เสด็จพี่ทอดพระเนตรแผลที่แขนลูกหรือเปล่าหรือ
ไม่
หรือไม่ ยังไงนะ
วิ่ง วิ่งไปนู่น วิ่งไปนู่นเอาอะไรมาเฟี้ยงนู่น เฟี้ยงเร็วเฮ้ย เข้าไปอีกหยิบไปนู่นมา
เฮ้ย
มาตรงนี้
จุดเข้าข้างมันทันที เท้าเอาไหวมา
เสด็จพี่
ไปเอาไหวมา
หยุดนะคะหยุด อย่าทะเลาะกันเลยนะเพคะน้องไม่อยากทำให้ครอบครัวใครต้องแตกแยกแล้ว น้องขอทูลลาเพคะ
อัปสร
เก่งมาก นั่งนั่งนั่งฮึบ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 เก่งเก่งจังเลย
มุด
ไปไหน จับไว้เลยปล่อยนะปล่อย
ปล่อยนะปล่อยนะ
ปล่อยนะปล่อยนะ
ปล่อยนะปล่อย
อ่ะปล่อยทีนี้เราค่อยๆลากมาให้พี่เขาลากมาสนุกหน่อย
ให้พี่เขาลากมา
อ้าย
ยอมยอมยอม
ยอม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 
ยอมยอม
ปล่อยดิปล่อยดิ
ปล่อยมือ
ดึงไว้ดึงไว้เออดึงไว้
ดึงไว้เฮ้ยเฮ้ย
เออแล้วหลุดมาหลุดหลุดแล้วหลุด
มือหลุดปล่อยมือหลุด
ปล่อยมือพี่เขาลากคนนี้
เฮ้ย
ดึงเสื้อน้องดีๆไม่ได้เจ็บ เจ็บป่ะไม่เจ็บเจ็บมาก
เจ็บไหม
ลากดีได้ไหมไอ้ปล่อยน้ำได้
ไปไปไป
โหดหน่อยเออโหดโหด
ไปไปนะไป
ปล่อยนะ
แล้วก็ปักอย่างนี้นะ เอ๊
ได้ทุกอย่างห้ามลื่น ห้ามลื่นแค่นั้นเอง
อ่านี่เดี๋ยวถือกันเป็นหลายๆล็อตหนึ่งนี่
คือจักรจีอะมันมีแบบนุ่มๆจ้ะ
หันมาดิ
จักรเดียม จักรเดียมเนาะ เอามาอีกมาเอาเลย
นิ้วโป้นิ้วโป้เนกลงไป
ไม่มีไม่มีกิ๊กไม่มี
ไม่มีอะไรมันอยู่ตรง อุ้ย
แกะต้องแกะตัวนี้ออกก่อนนะเวลาเนี่ย
พอแล้วครับคุณนี่นี่ทีนี้มานี่ ตรงนี้นะครับขุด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 นี่แล้วโปะ เอาเสียมนี่มาขุดขุด
อันนี้เอาข้าววางใช่ไหม
แล้วก็ปั๊บเอาข้าววางเอาข้าววางเปลี่ยนละเปลี่ยนละ ผมก็ชี้สอนเลยว่านี่เออนี่ขุดดินตรงนี้ เอามือไปโกยมันก็ได้เออ กั้นทางน้ำกั้นทางน้ำเอออย่างนั้นแหละอ้าว อีก
ไปคะ
นี่ก็ไม่ทำไม่เห็นสี
ได้นี่พี่โอนี่พี่โอพี่โอถอยไปทำข้าวพี่โอ
อุ้ยปิงปิง
เอาจริงแล้วคุดเลยนะ
ข้างล่างมันจะกระเดียมมากเลยมันลื่น
นั่นแหละปิงมันมีปิง
อ๋อเหรอคะ
เอามา
มา ไม่มีหลอกเล่นหลอกเล่น
เวลานั้นปุ๊บนี่
มันเหมือนเลยนะ
นี่ จ้วงแรงหน่อยได้นะจ้วงแรงหน่อยได้นะน้ำ
เอาไปแบงค์ลง
นี่ดำๆนี่นี่นี่ชอบไปกินกระดุ้ง
ไม่ดีวะ
ไม่มี
ไม่มีปิงน้อยมีแต่ปิงใหญ่
ปิงใหญ่ยังหาง่ายกว่าปิงเล็กนะพี่
อันนี้กิ๊กแกล้งทำเป็นเหมือนลำบากใช่ไหม
รองเท้าอ่ะ
จริงๆทำเป็นค่ะเฮ้ย แต่กลัว ปิง
เดี๋ยวบอกคุณอาก่อนคุณอาคะ
พูดเสียงด้วย
คุณอา
หนูขอโทษนะคะ
อัดเสียง มีเสียงด้วย
มันมีจริงๆนี่ไง
ไม่มี
ไหนอ่ะ
นี่
ไหนไส้เดือน
ไม่ใช่ไส้เดือน
เร็วๆเถอะ
มาพี่มา
เร็วเราจะได้รู้
ไป
ใจสู้ใจสู้
ไปสู้
รัก
น้องว่าไม่น่าใช่คำถาม
ใช่คำถามแรกที่เราเจอกันนะพี่คะ
กลับไปคุยกันที่วัง กลับไปคุยกันที่วัง
มาจับปุ๊บ
เดี๋ยวก่อน
ปึ๊บยื้อกันปุ๊บเพลงถอยไปนู่นหน่อยเพลงปุ๊บ ดึงปุ๊บแล้วใกล้เข้ามาใกล้ปุ๊บ สารแหน่
สารเลแน่
ไอ้ประโยคแรกนี่คือด่าจริง
ไม่โกรธแต่ยกมุมปาก ยิ้มมุมปาก ไม่รู้ ตรง
ไม่กินจะได้แบบเหมือนโดนอ่ะพี่จับ
มาเลยให้มันต่อมาเลย
พี่จับ
5 4
3 2
อย่ามีเรื่องเลยได้ไม่คุ้มเสีย ค่าส่ง
พูดออกเสียงหน่อยครับพูดออกเสียงหน่อย อย่ามีเรื่องเลย ได้ไม่คุ้มเสียแน่เอาพี่อมตะเข้ามาเนี่ยมองพี่พี่เอลปุ๊บมองพี่
ปล่อยเถอะ ไม่เป็นไร
จ้องบุ้งจ้องพี่เอลจ้องพี่เอล จ้องพี่เอลกับพี่
ไม่
5 4 3 2
จ้องอยู่ นายยิ้มทำไม
เอายังเห็นหนูอยู่เหรอ แม่อย่าเล่น